ข่าวหรือยังนะครับว่ารู้ว่า จะได้รับ เงินที่เจ้าภาพท่านบำรุงหรือเปล่านะครับอันนี้โดยเฉพาะอยู่ทาง เจ้าภาพท่านได้จัดเอาไว้นะครับ พี่น้องนะครับ ในช่วง รถนะครับขนศพมา ถึงบริเวณตรงนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านได้ยืนขึ้นทุกคนนะครับยืนทุกคน ยืนเคารพศพนะครับ นะครับเวลาศพมาผ่านมาท่านก็ยืนขึ้น นะครับ ให้การเคารพศพนะครับ ถือน้ำแห้งกันมั่ง อาญามาตะพี่ครับพี่น้องเอาออกมาตะพี่นะครับก็ต้องรัดไปทั้งนั้นนะ ครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่รักเคารพทุกท่าน พี่น้องบ้านทรงแมว ด้วยความเคารพนะครับพี่น้องเรา ขอความร่วมมือนะครับพี่น้องเรา ยืนเคารพศพนะครับ เวลาศพผ่านเข้ามาเราก็ต้องยืน เคารพศพของคุณพ่อหงวน สุภจบนะครับ ช่วยแรงหน่อยนิดหนึ่งนะครับพี่น้องเรา ช่วย ยกลงศพนะครับขึ้นอยู่บนเมรุ นะครับเราจะได้ก่อพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ บุตรธิดานะครับ ตลอดทั้ง พี่ๆน้องๆนะครับของคุณพ่อหวนนะครับก็ขอเชิญด้านในนะครับทางนี้นะครับ ที่เต็นท์นะครับอยู่ทางทิศเหนือนะครับ เพราะว่ามีการอ่านประวัติและก็มีการแนะนำ นะครับท่านมีญาติกี่คน และมีครอบครัวนะครับมีลูก มีหลานกี่คน นะครับให้มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับจะได้แนะนำในช่วงพิธีกรท่านได้ดำเนินการนะครับ ช่วยแรงนะครับช่วยแรงหน่อยนิดหนึ่งนะครับ
ให้มาติ ไม่เห็น มาติวไม่ไปถ่ายรูปสิ
แจกของชำร่วยบ่
ให้ยืนเฮือนนางให้ยืนดูเมติโมน คือเราไม่ได้มุ้ยพอได้